Footwork สลับกันอยู่สองท่า ก็คือท่ามาเลเซีย Running Man ก็คือท่าที่เป็นออกทางข้างๆแบบนี้ก็คือมาเลเซีย Running Man แล้วก็สลับกันกับ Reverse Polypocket ก็มีคนมาเม้นว่า สอนท่าถอยหลังให้หน่อย ท่าถอยหลังในคลิปนี้ ก็คือ Reverse polypocket ซึ่งมันจะมาจาก polypocket นั่นเอง polypocket มันก็เหมือนกับ เหมือนกับ ท่า shuffle ที่ ลงด้วยส้นนี่แหละ เพียงแต่มัน ไขว้ไป ไขว้มาแค่นั้นเอง มันก็จะเป็น polypocket ก่อนที่จะรู้จัก ว่า Reverse polypocket มัน โดดยังไง เราก็ต้องรู้จัก polypocket ก่อนว่า มาจากไหน เมื่อ เราโดด polypocket เป็นแล้ว ก็แค่ย้อน ย้อนมันไปแค่นั้นเอง ขั้นตอนการโดด Reverse polypocket ก็คือ หนึ่งก็คือ อ่าเอาส้นเท้าตอกลงไปข้างหน้า ไม่ต้องตอกแรง แล้วก็ยกขึ้นมา ยก แล้วก็วางลงไปข้างหลัง ปุ๊บ ในจังหวะที่แล้วเราก็ไขว้เท้านี้เท้านี้ออกไป แล้วก็ลงด้วยส้นเท้า แล้วก็วนเหมือนเดิม ยก วาง ยก วาง ยก วาง แค่นี้ก็สามารถโดด Reverse polypocket ได้แล้ว